สมุนไพรจีน อัศจรรย์แห่งภูมิปัญญาที่ถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดังปณิธานอันแรงกล้าของท่านดร.เสกสรรธีรวณิชที่มีตำรับพิเศษเฉพาะตกทอดกันมาหลายช่วงอายุคน สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวด ซึ่งเป็นแพทย์อยู่ในราชวงศ์จีน ซึ่งถือกำเนิดเป็นสมุนไพรจีนอันเลื่องชื่อ เปรียบดังยาอายุวัฒนะชั้นเลิศที่สกัดตามสูตรจากราชวงศ์จีนโบราณ ตำนาน 500 ปี สู่สยามประเทศ ยาน้ำสมุนไพรปาซินซุ่ย สมุนไพรต้นตำรับราชวงศ์จีน ตำนาน 500 ปี สกัดจากสมุนไพรจีนหลากหลายชนิดที่สำคัญ ได้แก่ ตังถังเช่า ปักขี ตังกุย ตังเสียม และสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย รวมกว่า 80 ชนิด มีฤทธิ์เย็น เพิ่มหยิน บำรุงร่างกาย บำรุงและฟื้นฟูอวัยวะตันได้แก่ หัวใจ ตับ ไต ม้าม และปอด ด้วยสรรพคุณของสมุนไพรอันทรงคุณค่าเหล่านี้ นำมาสกัดเป็นยาน้ำ เข้มข้น บรรจุลงในขวดแก้วแข็งแรง ทนทาน พร้อมแก้วตวง รับประทานครั้งละ 5-30 ซีซี วันละ 2 ครั้ง ก่อนอาหารเช้าและเย็น ยาน้ำสมุนไพรปาซินซุ่ย หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าระดับตำนาน ส่งมอบสุขภาพที่ดีเพื่อคุณและคนที่คุณรัก และนี่คือผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศ ยาน้ำสมุนไพรปาซินซุ่ย ยาน้ำสมุนไพรซินแป๊๊ะฮ้อ และยาเม็ดตราพระราม ตำนานอันทรงคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่น ของบริษัทพระรามเก้าเน็ตเวิร์กจำกัด ก้าวไปข้างหน้า ก้าวหาความสำเร็จ ก้าวไปพร้อมกับเรา พระรามเก้าเน็ตเวิร์ก